สบายดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกทุกท่าน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ เพื่อนๆ จ้า มาจัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วจ้า มื้อนี้เห็นบ่ อันเพื่อนร่วมงานเพิ่นขอมาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ เพิ่นว่าใส่ต่อนปลาแดกหลายๆ ว่าซั่นเด้ โบก็จัดใหญ่จัดเต็มเลยจ้า ใส่ต่อนปลาแดกบักหลายๆ เห็นบ่ ครกหั้นนะซุมเจ้าเอ้ย ครกหั้นบ่แม่นครกอันน้อยๆ เด้อ ครกบักใหญ่ๆ เด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ มายวกๆ กันเลยบัดนี้นะ ปลาแดกอิหยังก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แป้งนัวก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ส้มนัวจ้า เห็นบ่ท่านผู้ชม อ้วลัวแท้ อ้วลัวว่า เห็นบ่ อุ้ย ต่อนหลายๆ ยั่วๆ จ้า เดี๋ยวสิใส่ใบกระเทียมลงไปพร้อมบัดนี้นะ ใส่ใบกระเทียมผึกใส่บัดนี้นะ แล้วก็ยวกๆ ต่อบัดนี้เพื่อนๆ จ้า อุ้ย แซ่บๆ เลยจ้า